สบายดี สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็พบกับช่องดรีมด้าสาวน้อยล้องชาน มื้อนี้น้องดรีมก็กับพ่อสิมาลมเกี่ยวกับเกมการแข่งขันเตะบานนัดชิงชนะเลิศระหว่างทีมชาติไทยและ เอ้ย ทีมชาติไทยพบกับเนาะ พบกับทีมชาติอินโดนีเซียเนาะพ่อเนาะ
แม่นแล้ว
อินโดนีเซีย ในนามที่พ่อมักเบิ่งเตะบานเนาะ น้องดรีมก็สิให้พ่อวิเคราะห์เบิ่งว่าทีมใดสิชนะเนาะ
เจ้า สบายดีทุกคน สบายดีอีกเทื่อหนึ่ง ก็คือน้องดรีมนำเสนอไปแล้วเนาะ รายการเตะบานทัวร์นาเมนต์นี่นะเนาะ เป็นพอน้องดรีมก็มักเบิ่งเตะบานอยู่เนาะ แต่ก็บ่ได้เบิ่งทุกนัดทุกนัดดอกทุกคนเนาะ <laughs> เรื่องมักก็มักกันแหละเนาะ เฮาส่วนหลายก็มักเบิ่งแต่เพิ่นถ่ายทอดสดให้เบิ่งหั้นแหละ บ่ได้เบิ่งนำตามอยู่ในมือถือ ได้เบิ่งอยู่ในโทรทัศน์นะ ส่วนหลายก็เบิ่งแต่ทีมชาติไทยเนาะ แล้วก็บางทีมเพิ่นถ่ายทอดสดทางช่องไทยเด้เนาะ แล้วก็ทีมชาติลาวเฮาก็เบิ่งอยู่เนาะ แต่ว่าก็ส่วนหลายเพิ่นบ่ได้ถ่ายทอดสดอยู่ในโทรทัศน์ลาวเฮา จึงว่าบ่ค่อยได้เบิ่งเนาะ
แม่น
ก็น้องดรีมสนใจเรื่องอันใดแด่ล่ะ
อ๋อ น้องดรีมสนใจว่าเตะบานรายการนี้หั้น เป็นแบบใส่ชื่อว่าแนวใดเตะบานนี้นะ
โอ้ <laughs> รายการเพิ่นเตะบานนั้น รายการนี้หรือว่าทัวร์นาเมนต์นี้เนาะ เพิ่นว่าทัวร์นาเมนต์ ทัวร์นาเมนต์นี้เพิ่นว่าทัวร์นาเมนต์ก็เป็นชื่อรายการนะเนาะ เพราะว่าภาษาอังกฤษว่าทัวร์นาเมนต์
ทัวร์นาเมนต์
หรือว่ารายการนั่นแหละ เพิ่นใช้ชื่อว่า AFF นะ
AFF
Suzuki Cup
Suzuki Cup
แม่นละ AFF
AFF
Suzuki
Suzuki Cup
Cup ตามที่พ่อเข้าใจนี่ก็ A ก็สิย่อมาจากเอเชียนนะ
อ๋อ
เอเชียน เอเชียนแม่นกลุ่มประเทศอาซี กลุ่มประเทศเอเชียนเฮานี่นะ อาเซียนเฮานี่นะเนาะ
อาเซียน
อาเซียนเฮามันก็มีทั้งหมด 10 ประเทศเนาะ 10 ประเทศหรือว่า 11 ประเทศเนาะ รวมทั้งติมอร์เลสเตนำเพิ่น
อ๋อ
เนาะ 10 ประเทศก็มีที่ ก็เฮาก็ไล่ไปแล้วนะ มีลาว มีไทย เวียดนามแม่นบ่เนาะ อินโดนีเซีย มาเลเซีย เท่าใดล่ะ ห้าแล้วเนาะ
ห้า
ฟิลิปปินส์ เมียนมา อินโดนีเซียว่าแล้วเนาะเมียนมาเนาะแล้วกัมพูเชียนะ
อ๋อกัมพูเชีย
กัมพูเชีย
แล้วก็
บรูไน
บรูไน
สิงคโปร์
สิงคโปร์อีกประเทศหนึ่ง
แล้วก็ติมอร์เลสเต
โอ้ติมอร์เลสเต
อยู่ในนี้เพิ่นว่าเอเชียนเนาะคำว่า FF F 2ตัวเนาะ F F is F นี่สิย่อมาจาก
F
F ตัวที่1สิแม่นอันน่ะ
อัน
FIFA เนาะ
ฟีฟ่า
FIFA
อ๋อ
นี่มันเป็นอันน่ะเพิ่นเอิ้นเป็นอันน่ะ องค์สหพันธ์เตะบาน ระดับสากลเด้
อืม
นะ แล้วก็ F ตัวนึงก็สิแม่นฟุตบอล
ฟุตบอลเนาะ
ฟุตบอล ก็ว่า AFF ก็คือสิแม่นอันน่ะ รายการเตะบาน
รายการ
รายการเตะบานของกลุ่มประเทศอาเซียน
อ๋อรายการ
นะ ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของอันน่ะ องค์กร สหพันธ์เตะบานระดับโลก
โอ
เนาะสหพันธ์เตะบาน้นี่อัน ระดับโลกระดับนานาชาติก็ว่าแม่นหั่นล่ะเนาะ
อื
ก็ว่า FIFA
ม ฟีฟ่า
ถือว่า FIFA เพิ่นรองรับนะเนาะ FIFA เพิ่นรับรองรับได้
ของฮับเนาะ
ก็อันนี้ก็เป็นชื่อเนาะชื่อรายการก็ AFF Suzuki Cup
เอ
คำว่า Suzuki เนาะ Suzuki นี่ก็สิแม่นชื่อบริษัทผู้เพิ่นให้การสนับสนุนนะ
อืม
คัพก็สิแม่นถ้วยแม่นเครื่องของรางวัลนั่นแหละเนาะ Suzuki Cup คำว่า Suzuki ก็เป็นชื่อบริษัท
เอาบ่เพิ่นสิไปแข่งขันแล้วเพิ่นมีแต่เปลี่ยนชื่อตลอดว่ะ
รายการนี้นี่เพิ่นก็บ่เปลี่ยนน่ะเนาะเพิ่นก็ใช้ชื่อนี้ตลอดนั่นแหละเนาะเพราะว่าเป็นอันน่ะ
อ๋อ
AFF Suzuki Cup นี่คือว่าไปเมื่อกี้แหละ AFF แล้วก็ Suzuki Cup กับ อันน่ะมันบริษัทเพิ่นที่มีเงินหลายๆหั้นนะบริษัท Suzuki หั้นนะเพิ่นมาสนับสนุนกลุ่มประเทศดังกล่าวนี้หั้นนะผู้ใดได้ที่1ที่2ที่3มันได้เพิ่นก็ได้รับเงินรางวัลจาก
โอ้ อื ม รับเงิน
รางวัลจากอันบริษัทอัน Suzuki หั้นความหมายว่านั่นน่ะนะ
โอ้ แสดงว่าเตะบานนี่ได้เงินดีเด้เนาะ
เพิ่นก็ บ่เปลี่ยนแล้วอย่าว่าจักปีบ่มีเทื่อหนึ่งบ่2ปีมีเทื่อหนึ่งบ่รายการนี้
อืม
คือสิแม่นประมาณนี้แหละ2ปีเทื่อหนึ่งบ่เนาะ
แล้วก็สิเห็นเตะบานบ่เนาะไปเตะ <laughs> เอาค่ารางวัลก่อนอันแล้วก็เตะบานดังกล่าวนี่อันมีจักประเทศ
โอ
อันทั่วโลก้เลยวะ
ก็คือเว้าแบบเมื่อกี้นี่แหละเนาะ <laughs> อันน่ะเตะบานรายการดังกล่าวนี้มันจะมีแต่กลุ่มประเทศอาเซียนของพวกเรา
อื ม มีแต่กลุ่มประเทศอาเซียนเนาะ
กลุ่มประเทศอาเซียนอาเซียนก็คือว่าแบบเมื่อกี้นี้มันมี10หรือ 11 ประเทศเนาะ11ประเทศ
สิบ เอ็ด
เนี่ย11ประเทศบ่แม่นทั่วโลกได้
บ่เป็นทั่วโลกว่ะ
บ่มียุโรปบ่มีอเมริกาเข้ามามีแต่กลุ่มประเทศอาเซียนนะอาเซียนเรามี11ประเทศปัจจุบันนี้มีอันน่ะติมอร์เลสเตเข้ามาเนาะมี
อ๋อ เอาติมอร์เลสเตแบบเป็นประเทศอัน
ก็ประเทศติมอร์เนาะ
ติมอร์
ประเทศติมอร์
เอาอันแต่ทำอิฐมี10แม่นบ่แล้วมาเพิ่มอีกหนึ่ง
ก็ตัวนี้ก็คือสิ พ่อก็ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นเข้ามาเป็นทางการหรือว่าบ่เข้ามาแต่ว่าเห็นเพิ่นเข้ามาเตะบานนี่เข้ามาตลอดเนาะเข้ามาตลอดมีรายการเตะบานนี่เพิ่นอันน่ะเพิ่นมาเตะนำตลอดความหมายว่าแนวนั้นนะ
เตรียมตลอดเนาะ
ก็สิมี10 11ประเทศเนาะเตะบาน11ทีมนะ ใน11ทีมหั่นเพิ่นจะแบ่งออกเป็น2สายได้
ช่วงสาย
สองสาย คือว่ามีสาย A กับสาย B นะ
A B
สาย A นี่เจ้าภาพครั้งนี้เนาะเพิ่นเตะอยู่สิงคโปร์
สิงคโปร์
อยู่ประเทศสิงคโปร์ และ A นี่จะมีสิงคโปร์เนาะมีประเทศไทย มีเมียนมา
เมียนมา
มีติมอร์
ติมอร์
แล้วก็ฟิลิปปินส์
อ๋อ
มี5ทีมเนาะ
ห้าทีมเนาะ
ส่วนสาย B หั่นเพิ่นจะมันจะมีอยู่ มี6ทีมแต่ว่าพ่อบ่มั่นใจว่าติมอร์เลสพ่อบ่มั่นใจว่าบรูไนเพิ่นก็มาแข่งนำบ่สุดนี่น่ะเนาะ แต่ว่าถ้าว่าผิดพลาดปานใดก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเด้อท่านผู้ชมทุกคนเด้อ <laughs> เพราะว่าคือพ่อน้องดีมเสนอไปเบื้องต้นเรื่องมากก็มากเนาะแต่ว่าบ่ได้เบิ่งทุกทีมแล้วก็บ่ได้ อันน่ะที่จริงแล้วก็ อันน่ะมัน อันน่ะเพิ่นจะมี11ทีมหั่นแหละเนาะมีรวมอันน่ะรวมทั้งอันน่ะบรูไนแล้วก็ติมอร์นำหั้นนะ แต่ว่า อันน่ะติมอร์นี่เพิ่นอาจจะอยู่สาย A เนาะ
สาย
แล้วก็สาย B นี่จะมีอยู่อินโดนีเซีย
อ๋อ
นะอินโดนีเซียมาเลเซียเวียดนาม กัมพูเชีย
กัมพูเชียก็มี
สปปลาวเฮานี้เนาะ
โอ้
แล้วก็ บรูไน
บรูไน
บรูไนนะ
อืม อันเกี่ยวกับอันโค้ชเตะบานเพิ่นอันเอาคนอยู่ภายในประเทศบ่
โอ้โค้ชเนาะเกี่ยวกับโค้ชเตะบาน <laughs> อันน่ะเตะบานนี่เป็นคือว่าเนาะเป็นกีฬาเนาะเป็นกีฬาระดับสากลเป็นกีฬาเปิดกว้างทั่วโลกเพิ่นก็ เรื่องแล้วแต่น่ะประเทศใดเพิ่นมีเงื่อนไขนะ
เงื่อนไข
สมมุติว่าประเทศลาวเฮานี่มีเงื่อนไขอันที่ว่าให้โค้ชลาวเฮาหรือว่าโค้ชต่างประเทศก็ได้หั้นนะเพิ่นบ่จำกัด เนาะประเทศไทยคือกันเพิ่นจะให้โค้ชเป็นคนไทยหรือบ่หรือว่าคนต่างประเทศก็ได้นะ
เอ้า
ทั่วโลกแม่นแหละแต่ว่านักเตะต้องเป็นนักเตะ อันน่ะ
ประเทศนั้น
นักเตะของประเทศนั้น
อ๋อ สมมุติว่าสิเอาอันประเทศลาวประเทศบ่สิเอาโค้ชประเทศไทยหรือประเทศญี่ปุ่นประเทศหยังก็ได้
โค้ชเป็นผู้ฝึกสอนหั้นนะเอาต่างประเทศก็ได้บ่เฉพาะคนภายในประเทศ และน่ะนักเตะนี่ต้องเป็นนักเตะคนภายในประเทศนั้นนะบ่แม่นคนต่างประเทศมาเตะได้
ประเทศดังนั้นเนาะ
ต้องเป็นคนที่ว่าน่ะสัญชาติต่างๆนะสมมุติคนลาวเนาะ คนลาวก็ต้องเป็นคนสัญชาติลาวความหมายนั่นนี่นะเนาะ
ถ้าสิเอาแบบคนอันประเทศอื่นมาเตะก็บ่ได้เนาะ
บ่ได้เนาะต้องเป็นคนที่ว่าตัดสัญชาติมาแล้วสมมุติว่า
ตัดสัญชาติ
ตัดสัญชาติความหมายว่าเพิ่นมาอยู่ประเทศลาวหลายปีแล้วเพิ่นก็ตัดสัญชาติมาเป็นคนลาวสินะ หรือว่าคนลาวเฮาบ่อยู่ต่างประเทศหลายปีก็ตัดสัญชาติเป็นคนต่างประเทศสินะ
อ๋อเข้าใจละ
ก็ได้คือกันตัวอย่างว่าสมมุติว่าคนไทยเนาะนักเตะไทยมาอยู่ลาวเฮาสินะนักเตะบานไทยมาอยู่ลาวเพิ่นตัดสัญชาติเป็นคนลาวเฮาก็ที่อันน่ะทีมชาติอันน่ะสหพันธ์เตะบานลาวเฮาเพิ่นก็เอาเข้ามาเตะก็ได้สินะ หรือว่าคนยุโรปมาอยู่ประเทศลาวสิ
ตัดสัญชาติ
เพิ่นตัดสัญชาติก็เตะก็ได้นะจะเป็นสัญชาติลาวนะ
อันพอเตะ
แล้วเกี่ยวกับโค้ชเนาะเกี่ยวกับโค้ชเนี่ยนะ คือเว้าหั่นแหละเนาะ สมมุติว่าน่ะผู้ฝึกสอนเฮาอั่นผู้ฝึกสอน อันน่ะคนต่างประเทศก็มาฝึกสอนให้คนลาวเฮาก็ได้หรือว่าคนไทยก็ได้แต่ว่าต้องได้จ้างเพิ่นได้
ได้จ้าง
ต้องได้จ้างขึ้นกับการตกลงกันว่าจ้างถูกจ้างแพงปานใดหั้นนะ เพิ่นจะมีราย เงินกินเป็นมื้อเงินกินเป็นอาทิตย์หรือว่าเป็นเดือนน่ะตกลงกันเป็นปีซี้แหละเนาะ ผู้ที่ว่าโค้ชเก่งๆโค้ชดังๆที่ก็โอ้ยมูลค่าจ้างมันก็มหาศาลเด้เนาะ <laughs> ตกเป็นเงินลาวเฮานี่โอ้ยนับบ่รอดนะบ่รอดหลาย
แม่น แต่บานรายการนี้หันทีมที่ได้อันแชมป์เพิ่นได้หยังแด่พ่อ
เออเนาะ ก็ ก่อนสิไปได้แชมป์นี่ก็เพิ่นสิได้แชมป์นี่ ส่วนหลายก็สิได้เงินรางวัลหั้นแหละเนาะได้เงินรางวัลแล้วก็ได้ถ้วยได้ขันเกียรติยศหั้นแหละเนาะ
โอ้
ขันเกียรติยศ แล้วก็ <coughs> สิหลายสิน้อยอันเดนี่ปานใดนี่พ่อก็บ่ฮู้ได้เพราะว่ามัน ก็บ่ได้เห็นก็บ่ค่อยได้เห็นกับสื่อออนไลน์ว่าเพิ่นเปิดเผยว่าได้เงินเท่านั้นเท่านี้แม่นหยังหั้นน่ะเนาะก็
เห็นแต่ได้ถ้วยเนาะ
ได้รับของรางวัลได้ขันเกียรติยศนี่เคยเห็นอยู่เนาะ และอันน่ะ หลักๆแล้วอันน่ะ อยู่ใน10ประเทศนี่เด่นๆก็ผ่านมาก็มีประเทศไทยนะทีมชาติไทยนะ อินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์นี่นะฟิลิปปินส์ เวียดนามซี้ล่ะเนาะ ที่ว่าเพิ่นเคยได้แชมป์เคยหยังมาหลายหั้นนะ แต่เคยได้แชมป์มาหลายแต่ว่าหลักๆแล้วก็ทีมชาติไทยนี่เพิ่นก็จะเป็นครองแชมป์มาตลอดหั้นแหละ
แม่นเนาะ
ครองแชมป์มาตลอด แล้วก็ มาปีกายนี้มันเวียดนาม
เวียดนาม
เวียดนามได้ที่1เนาะที่1ได้แชมป์ รายการดังกล่าวนี้ และ มาปีนี้แหละแม่น หลังจากที่ว่าเพิ่นเตะเป็น2กลุ่มคือวังกี้นี่เนาะ และไทยนี่จะอยู่กลุ่ม A เนาะกลุ่ม A เพิ่นจะได้ที่1ของกลุ่ม A แล้วก็ที่2มันจะเป็นจะเป็นสิงคโปร์เนาะ ที่2ของกลุ่ม A นะ และที่1ของกลุ่ม B บัดนี้ ที่1ของกลุ่ม B นี่จะเป็นอินโดนีเซีย
อินโดนีเซีย
และที่2มันจะเป็นเวียดนาม เนาะหลังจากนั้นรอบ4ทีมสุดท้ายเพิ่นจะเอาที่1 ที่ 1 มาเจอที่ 2 ของกลุ่มสินะ
ที่หนึ่งมาเจอที่สอง
ที่ 1 ของกลุ่ม A จะมาเจอที่ 2 ของกลุ่ม B
กลุ่ม B แล้วก็อันที่อันสองของกลุ่ม
นะ
B สิไปเจอกับกลุ่ม A ใช่ปะ
ที่ 1 ของกลุ่ม A เนาะเจอที่ 2 ของกลุ่ม B แล้วที่ 1 ของที่ 2 ของกลุ่ม A
A
จะมาเจอที่ 1 ของ
กลุ่ม B
กลุ่ม B เนาะฉะนั้นอันน่ะรอบ4ทีมสุดท้ายนี่แม่นอันน่ะ
อ๋อ
ทำอิฐแม่นไทยเนาะทีมชาติไทยเพิ่นเจอกับเวียดนาม
แม่น
เนาะเวียดนามเพิ่นแข่ง2นัดได้ เนาะ
สองนัด
แข่ง2นัดและทั้ง2นัดหั่นละแม่นอันน่ะทีมชาติไทยนี่ชนะ2-0เนาะ2-0
2-0เนาะ
แล้วก็อันน่ะ สิงคโปร์เนาะคู่ที่2เป็นสิงคโป
สิงคโปร์
ร์นี่อันน่ะพบกับอินโดนีเซียเนาะ
อื ม
คู่ที่2นี่เป็นทางอินโดนีเซียได้ชนะสิงคโปร์เนาะ
สิงคโปร์
สกอร์เท่าใดหั่น สกอร์เท่าใดเนาะ อันน่ะพ่อเบิ่งแต่นัดเดียวนัดที่ว่าอันน่ะ อินโดนีเซียชนะ3-2หั่น
อื
เนาะ
ม
และฉะนั้นอันน่ะอินโดนีเซียจะได้เข้ามาชิงกับอันน่ะประเทศไทย
โอ
เนาะทีมชาติไทยในเวลาเท่าใด
้
19 โมงเนาะ 19:30 หรือว่า 7:30 ตอนแลงของมื้อนี้นะ
9:30 อืม
19:30 หรือว่า 7:30 ของตอนแลงของมื้อนี้แหละเนาะ ระหว่างอันน่ะ อินโดนีเซียเนาะอินโดนีเซียกับอันน่ะ
ประเทศไทย
ทีมชาติไทย
ทีมชาติไทย
แล้วอันน่ะ เกี่ยวกับ อันน่ะให้พ่อวิเคราะห์ว่าทีมใดจะชนะสมมุติว่านี่นะเนาะ
อืม
สมมุติว่าทีมใดจะชนะเกี่ยวกับสถิติของอันน่ะอินโดนีเซียกับประเทศไทยนี่ก็ ใกล้เคียงกันได้เนาะใกล้เคียงก็เบิ่งออกก็เบิ่งยากคือกันได้ว่าทีมใดจะชนะเนาะ
ใกล้เคียงกันเนาะ
แต่ว่าเบิ่งอันเกมการเล่นความดุดันบ่ความวางเกมของโค้ชนี่ก็ หนักๆแล้วอาจจะไปทางทีมชาติไทยหลายกว่า
โอ้
เนาะทีมชาติไทย
ทีมภาคไทยน่ะ
เพราะว่าน่ะ ทีมชาติไทยนี่มีลีกเนาะลีกกีฬาลีกนะกีฬาลีกเพิ่นกีฬาลีกก็เป็นกีฬาสโมสรน่ะนะเนาะ
มีลีก ลีกอะไร อ๋อ
สโมสรแต่ละสโมสรเพิ่นจะมีหลายสโมสร กีฬาอาชีพเด้เนาะสโมสรที่ว่าเป็นนักเตะอาชีพเป็นนักเตะที่มีเงินเดือนหั้นนะเพราะว่ากีฬาลีกนะกีฬาลีก
อื มกีฬาลีกเนาะ
ลีก แล้วมันจะเพิ่นจะมีหลายหลายลีกที่ว่ามี เพิ่นว่าเป็นเลเวลเนาะเลเวลชั้น1 เลเวลชั้น 2เลเวลชั้น3หั้นนะแล้วจึงมาเป็น
ริเวอร์ริเวอร์
ทีม ลีกสูงสุดหั้นนะเนาะ
ลีกเนาะ
แล้วอันนักเตะไทยนี่เพิ่นได้ไปแข่ง เพิ่นได้ไปแข่งอยู่ต่างประเทศเนาะเพิ่นได้ไปเตะอยู่ต่างประเทศเด้ได้เตะอยู่ญี่ปุ่นก็มีโดยเฉพาะแม่นอันน่ะเพิ่นเอิ้นเป็นเมสซี่เจหั้นเด้
เมสซี่เจ
เมสซี่เจเบอร์18หัวหน้าทีมหั้นนะ
โอ้
ชื่อแท้เพิ่นแม่นหยังธนาทิพย์หั้นเด้
ชนาธิป
ธนาทิพย์ส่งประสินนี่แหละเนาะธนาทิพย์ส่งประสินหัวหน้าทีมเพิ่นน่ะป้าเก่งได้เงินเดือนมาก็หลายได้เนาะไปทุนไปเตะอยู่ญี่ปุ่นพุ่นก็เดี๋ยวนี้
ตกเงินลาวนับบ่รอดแล้วเนาะ
โอ้ยบ่รอด
พ่อเชียร์ทีมใดอยู่นะพ่อเอ้ยพ่อเชียร์ประเทศใดพ่อว่ะ
เนาะ
ลูกเชียร์ประเทศไทย
ทำอิฐเนาะมี11ประเทศนี่ก็ <laughs> ระหว่างอันน่ะ11ประเทศเพิ่นแข่งทำอิฐหั้นนะเนาะก็ถือว่าเฮาก็อันน่ะเป็น
เชียร์ประเทศลาว
อยู่ประเทศลาวและเป็นคนลาวเฮาก็เชียร์จากเชียร์
แม่น เชียร์ประเทศลาวก่อน
ที่หนึ่งในใจทีมที่หนึ่งเฮาก็เชียร์ทีมภายในชาติเฮาเลยเนาะที่หนึ่งเป็นคนลาวแต่เฮาก็เชียร์ทีมชาติลาวอันน้อยสุดก็คิดว่าโอ้ให้เข้าไปฮอด4ทีมได้บ่ซั่นนะ
แม่น แม่น
ภายหลังแข่งมาแข่งมาเพิ่นก็คือว่าล่ะทีมชาติลาวเฮาก็
ตกรอบ
ลีกอันเฮาก็ นักเตะเฮาก็บ่หลายบ่แนวใดก็บ่เข้าใจเพิ่นก็ตกรอบไปเนาะตกรอบไปหลังจากนั้นก็ยังเหลือ
ไทย
ทีมชาติไทยทีมชาติเวียดนามบ่ทีมชาติอินโดนีเซียสินะทีมชาติสิงคโปร์รอบชิงสุดท้ายนะ4ทีมสุดท้ายต่อมาก็
ประเทศไทย
ไทย <laughs> ที่ว่าเป็นประเทศอ้ายน้องกับพวกเราเนาะอันเว้ารู้จักภาษากันวัฒนธรรมคล้ายคือกันเนี่ยเฮาก็เชียร์เนาะแล้วก็ส่วนหลายก็
แม่น
อันน่ะเฮา FC ทั้งหลายเป็นคนไทยก็ถือว่าเฮาก็พ่อก็เชียร์ทีมชาติไทยล่ะเนาะทีมชาติไทย
แม่น ทีมชาติไทย
ทีมชาติไทย แล้วก็เวียดนามจังซี่นะบัดนี้เวียดนามกับไทยมาเจอกัน <laughs> รอบ4ทีมสุดท้ายนะเนาะ คิดอันพอคิดว่าอู้อยากให้อันน่ะทีมชาติอัน เวียดนามกับทีมชาติไทยมาเจอกันกับอยู่อันคู่ชิงชนะเลิศอันน่ะเนาะคือสิคักดี
อ๋อ แล้วเจอแท้เหรอ
แต่ว่ามาเจอรอบอันน่ะรอบรองชนะเลิศเนาะรอบ4ทีมสุดท้าย
อ๋อ
ป้ามาอยู่ในอันน่ะคู่มื้อนั้นเราป้าสิเชียร์แนวใดดี <laughs> ทีมชาติเวียดนามกับประเทศลาวเฮาก็เป็นอ้ายน้องเนาะทีมชาติไทยก็เป็นอ้ายน้องสินะก็เลยว่า เอา เกมการแข่งขันกีฬาก็ต้องมีทีมใดแพ้ทีมหนึ่งแพ้ทีมหนึ่งชนะหั้นนะก็เลยว่า นักเตะผู้ใดดีนักเตะผู้ใดลิ้นดีก็ถือว่าชนะโค้ชฝ่ายใดดีวางเกมได้ดีก็ถือว่า
ชนะ
เป็นฝ่ายได้เปรียบเป็นฝ่ายชนะชนะ
แม่น
ก็เลยว่าผลการแข่งขันมื้อนั้นเนาะมื้อทำอิฐหั่นพ่อเบิ่งหั่นน่ะแม่นทีมชาติไทยชนะ 2-0 เนาะเจอกับเวียด้นามเนาะ
โอ
มานัดที่2อีกเนาะมานัดที่2กับเวียดนามก็แก้ตัวบ่ได้เสมอไป
2-0 โอ้โห
เสมอไป 0-0 ก็ถือว่าผลการแข่งขันรวมกับ2นัดแม่นทีมชาติไทยชนะ 2-0 ก็ถือว่าเวียดนามก็ลิ้นดีลิ้นดุดันได้แต่ว่า คือว่าหั่นแหละแท็กติกของโค้ชหรือว่านักเตะของทีมชาติไทยนี่เพิ่นเกี่ยมมาดีเนาะ
เกี่ยมมาดี
เป็นนักเตะระดับอาชีพเนาะระดับอาชีพที่ว่า มีความห้าวหันมีความแข็งแกร่งนะเนาะเพิ่นมีแท็กติกเพิ่นวางไว้
แม่
เพิ่นจะรับแนวใดเพิ่นจะโต้แนวใดเพิ่นมีเนาะ
อื
อันน่ะ
ม
เกมการแข่งขันของทีมชาติไทยแล้วก็นักเตะเพิ่นก็เก่งนักโค้ชก็เก่งฉะนั้นจึงว่าชนะเวียดนามได้ และเกี่ยวกับเจอกับอินโดนีเซียมื้อนี้หั่นน่ะเนาะ ก็หลักๆแล้วอินโดนีเซียนี่ก็เพิ่นก็เคยได้แชมป์ในรายการนี้เนาะแต่ว่าปีใดก็พ่อก็จื้อบ่ฮู้
อืม <laughs> จื้อบ่จื้อบ่ได้
จื้อ บ่ได้จื้อบ่ฮู้ อินโดนีเซียนี่ ก็ประมาทบ่ได้ใดนะก็ประมาทบ่ได้แต่ก็
อืม
หลักๆข้อก็คิดว่าอันน่ะ confirm ให้หรือว่ามั่นใจว่าไทยต้องชนะเนาะทีมชาติไทยต้องชนะ
แม่นต้องแม่นไทยประเทศไทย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 
นะ ทีมชาติไทยต้องชนะเนาะเพราะว่าทีมชาติไทยนี่คือพ่อก้าวไปเมื่อกี้นี่แหละเนาะอันน่ะสุดนี้นะเนาะสุดนี้นักเตะเพิ่นสุดนี้เหลือแล้วก็ start coach สุดนี้นะเพิ่นเอาจริงเอาจังเนาะเอาจริงเอาจังถือว่า
จริงจัง
เพิ่น เล่นกันอย่างคล่องแคล่วเนาะนักเตะก็ได้เนาะ
อืมคล่องแคล่วเนาะ
คล่องแคล่วเอาใจใส่ห้าวหันดีแล้วก็ เพิ่นแผนการซ้อมแผนการนั้นนะเพิ่นก็ละเอียดดีเนาะละเอียดดี
ละเอียดดีเนาะ
แล้วก็นักเตะเพิ่นก็มีวินัยโค้ชก็มีวินัยเนาะเพิ่นก็ทุ่มเทเต็มที่คิดว่าอินโดนีเซียบ่ทุ่มเทบ่ก็ทุ่มเทคือกันแต่ว่าระดับ
อ๋อ
ดีกรีเนาะดีกรี
กรี
ผ่านมา
กรี
ความที่เป็นทีมชาติไทยและ อันน่ะถือว่าระดับอาเซียนนี่ อยู่ระดับ แถวหน้าว่าซั่นซะแถวหน้าเนาะ
เดี๋ยวหน้าเนาะ
เกี่ยวกับอันน่ะเตะบานนี่นะเนาะ 1-2 1-2 อาจจะมีตลอด3นี่
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง
<laughs> จากน้อยเนาะ 1-2 1-2 3นี่จากน้อยจากน้อยเนาะ
สาม แมน
ฉะนั้นว่าเกมการแข่งขันมื้อนี้นี่พอคิดว่า
ประเทศ
ทัวร์นาเมนต์นี้นี่นะเนาะปี 2000 แต่ว่า ปีนี้ 2021 แล้วเนาะแต่ว่าเพิ่นใส่ชื่อรายการนี้ปี
อืม
2020 ได้ AFF Suzuki Cup 2020 สินะ
เอาเปลี่ยนคือใส่2020
2020ย้อนว่าแผนการแข่งขันตารางการแข่งขันเพิ่นหันเพิ่นจะแข่งขันในปี 2020 เนาะแต่ว่าเนื่องจากว่าพยาธิโควิด
โควิด19
ระบาดหลายเพิ่นจึงว่า อันน่ะ
ไม่
เลื่อนเนาะเลื่อนมาแข่งในปีนี้
อืม
นะ 2021 พอมั่นใจว่าทีมชาติไทยต้องชนะเนาะ
ไทย
ทีมชาติไทยต้องชนะ คะแนนนี่ระดับ ห่างกันประมาณ 2 ลูกเนาะ2ลูก
ประมาณ สอง
2ลูกเนาะแต่ว่าถ้าว่าเกมการแข่งขันมื้อแลงนี้บ่แม่น 3-1 สินะอาจจะแม่น 3-1 หรือว่า 2-0
2-0
ถ้าว่า 3 นี่ทีมชาติไทยต้องได้ 3 และอินโดนีเซียต้องมี 1 เนาะและถ้าว่าอันน่ะ0นี้ไทยต้อง 0 แล้วก็อินโดนีเซียต้อง ไทยต้อง 1 <laughs> ไทยต้อง 2 เนาะแล้วก็อินโดนีเซียต้อง 0 สินะมันจะห่างกันระดับนี้แหละระดับอันน่ะ
อ๋อ
เกมการลิ้นนี่ซาพอมั่นใจคิดว่าต้องระดับ 2 ลูกเนาะ
โอเค
2 ลูกแต่ว่าน่าแต่ต้องชนะแน่นอน
แม่นไทยต้องชนะแน่นอนไทย
เนาะทีมชาติไทยต้องชนะแน่นอน ในทัวร์นาเมนต์นี้ อ่ะคิดว่าเนาะ
ทุกคนก็ขอบใจและที่อัน มาเบิ่งคลิปน้องดีมจนแต่ต้นคลิปจนสุดคลิปเนาะจังไดก็ขอบใจแล้วก็ อันคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมกำลังได้คลิปต่อไปและที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากน้องดีมน้องดาสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดีเด้อทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะทุกคน เชียร์กันนะอันประเทศใดสิชนะเนาะ บ๊ายบาย